สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชญ์คนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีมีนหรือลัคนามีนแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 มีนาถึง 12 เมษามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับชาวราศีมีน และจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีมีนหรือลัคนามีนทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีมีน หรือลัคนามีนในช่วงเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 นี้ จะมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นบ้าง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากเตือนชาวราศีมีนเกี่ยวกับเรื่องใด ไพ่ใบแรกได้ไพ่สามไม้เท้า สามไม้เท้าบอกว่าชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้มีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าไม่ค่อยได้อยู่กับที่ มีเรื่องราวที่จะต้องเดินทาง เป็นช่วงจังหวะที่กำลังมองหาโอกาสดีๆให้กับตัวเอง แต่ต้องรอสักนิดนึง มันยังไม่ใช่ในจังหวะเวลานี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่า ในโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี้ย มันเป็นช่วงที่เรียกว่าเหมือนเราต้องรอโอกาสก่อนนะคะ เป็นช่วงที่รอโอกาส มันเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามา โอกาสพูดโอกาสเยอะเหลือเกิน มันเป็นช่วงที่เราสามารถที่จะได้พบกับโอกาสดีๆได้ แต่ต้องใช้ในการรอสักนิดหนึ่ง ไม่ใช่ว่าจะได้ทันทีทันใดอย่างที่เราคิด หรือบางคนอาจจะเป็นช่วงของการที่เริ่มเบื่องาน เริ่มเบื่อสถานที่เก่าๆที่เราทำอยู่ อาจจะมีความรู้สึกว่าตรงนี้ไม่ดี ไม่เจริญ ไม่ก้าวหน้า มันน่าจะมีที่ใหม่ที่ดีกว่านี้ หรือตัวเราเองอาจจะมีวิชาความรู้ที่มันเหมาะสมกับที่ใหม่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะพูดถึงที่ใหม่ เราต้องไปสมัครก่อนนะ ใครที่ทำงานประจำอยู่ ถ้าคุณไปสมัครแล้วเนี่ย ถามว่ามีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงงานไหม มีโอกาส แต่ในตอนนี้ต้องรอสักนิดนึง ไม่ใช่ว่าสมัครปุ๊บแล้วเขาจะเรียกตัวเราปั๊บ หรือว่าสมัครปุ๊บแล้วเขาจะเลือกเราเลย มันอาจที่จะต้องรอตามขั้นตอนต่างๆ เพราะฉะนั้นมันมีช่วงของการที่เรียกว่าใครที่อยากจะออกก็มีโอกาสที่จะได้ออก แต่ต้องใช้ระยะเวลาในการรอสักนิดนึง อาจจะไม่ใช่เดือนนี้ อาจจะเป็นเดือนหน้า หรืออาจที่จะยังไม่ใช่จังหวะตอนนี้ที่จะได้ แต่มันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ใบต่อมาได้ไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยเขาบอกว่านี่ไงกำลังจะมีโอกาสดีๆเข้ามาเพียงแต่คุณต้องออกไปไขว่คว้าหาโอกาสด้วยตัวคุณเองใครที่อยากเปลี่ยนมางานใหม่คุณก็ต้องไปหาสมัครงานใหม่เอาเองนะคะใครที่ ถ้าคุณสมัครแล้วคุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆได้จากที่ทำงานใหม่แล้วก็อาจจะดีกว่าที่เดิมเพียงแต่ใช้ระยะเวลารอไพ่หนึ่งถ้วยบอกถึงการที่เรียกว่า ได้รับความสุขไปที่ใหม่แล้วมีความสุขแน่นอนส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวคำว่าธุรกิจส่วนตัวคุณจะออกจากตรงนี้ไปทำตรงอื่นมันคงเป็นไปไม่ได้นั่นหมายถึงว่าคุณต้องออกไปพบปะเจอลูกค้านะคะคุณเป็นคนที่ มีนิสัยน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาหรือการกระทำต่างๆมันจะทำให้ธุรกิจของคุณมีโอกาสเติบโตได้มีคนรักมีคนชื่นชอบในตัวคุณเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมชาวราศีมีนหรือลัคนามีนต้องทำอะไรลงมือทำ แล้วต้องออกไปเจอผู้คนข้างนอกออกสู่สังคมมากๆยิ่งดีจะได้รับโอกาสจะได้เจอคนดีๆอาจบางทีอาจจะได้รับคำแนะนำหรือบางทีเขาอาจจะเอาเราไปแนะนำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้รู้จักจะทำให้คุณได้เจอช่องทางดีๆมีโอกาสดีๆเข้ามาได้ ใบต่อมาได้ไพ่เดอะสตาร์เป็นช่วงจังหวะที่ชีวิตของคุณโดดเด่นนะมีคนสนใจคุณอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักสำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนใครที่โสดอยู่ถ้าต้องการมีความรักในช่วงนี้มีไหมเขาบอกว่า จะมีคนเข้ามานะแต่อาจที่จะเป็นการที่เรียกว่าไม่ได้เข้ามา ไม่ได้แบบว่าเรานั่งอยู่กับที่แล้วมีคนเข้ามานั่นหมายถึงว่าอาจจะพบเจอกันในสายงานหรืออาจจะพบเจอกันในระหว่างการเดินทางหรือเราไปติดต่องานแล้วไปเจอกันแล้วเขาจะมองเห็นว่าคุณเป็นคนน่ารักเป็นคนโดดเด่นเพราะฉะนั้นอาจจะพูดคุยกันแบบถูกอกถูกใจถูกปากถูกคอกันก็ว่าได้นะคะเป็นช่วงจังหวะที่มีความโดดเด่นของตัวคุณ แต่สำหรับถ้ามามองถึงเรื่องงานสำหรับชาวราศีมีนบางคนนะคะบางคนอาจจะเป็นคนที่ทำงานอาชีพอิสระต่างๆหรือ ทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆในช่วงนี้เขาบอกว่ามีงานจ็อบเข้ามาอยู่บ่อยๆนะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้เก้าไม้เท้าเก้าไม้เท้าในที่นี้เขาบอกว่าถึงแม้จะมีความโดดเด่นถึงแม้จะเวลาใครอยู่ใกล้แล้วจะรู้สึกว่ามีความสุขดูเป็นคนน่ารักพูดเก่ง คุยเก่ง แต่คุณก็มีความทุกข์อยู่นะเพียงแต่ความทุกข์ของคุณอาจจะหลบซ่อนเอาไว้ไม่ให้คนเห็นเป็นความทุกข์เป็นความเครียดที่บางทีเนี่ยพึ่งพาใครไม่ได้นอกจากต้องพึ่งพาตัวเองเท่านั้นอาจจะเครียดเรื่องงานมากอาจจะเครียดกับภาวะต่างๆในแต่ละครอบครัวของชาวราศีมีน อาจจะแตกต่างกันออกไปบางคนเครียดเรื่องงานมีเวลาพักผ่อนน้อยบางคนเครียดเรื่องเงินที่รายได้ชักหน้าไม่ถึงหลังบางคนเครียดเรื่องสุขภาพบางคนเรื่องเครียดเรื่องความรักแล้วแต่ในแต่ละคนที่มีเขาเรียกว่า มีชีวิตความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันนะคะก็ขออภัยค่ะเดี๋ยวมาดู ไพ่ออราเคิลขยายนะคะมาดูว่าไพ่ออราเคิลจะขยายอะไรให้กับ ไพ่ยิปซีบ้าง ไพ่ออราเคิลใบแรกได้ชัยชนะชัยชนะในที่นี้ สามไม้เท้าติดกับไพ่ชัยชนะนั่นหมายถึงว่าไพ่ชัยชนะติดกับไพ่สามไม้เท้าเนาะเขาบอกว่าทำอะไรก็ตามชาวราศีมีนหรือลัคนามีนคุณมีภาวะของความเป็นผู้นำคุณเป็นคนเก่งแต่คุณต้องอยู่บนการแข่งขันมีการแข่งขันค่อนข้างสูงแต่คุณสามารถที่จะข้ามผ่านตรงนี้เอาชนะได้เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าชาวราศีมีนคุณต้องมีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลานะถ้าคุณ drop ตัวเองลงไปนะคุณไม่ออกไปสู่สังคมข้างนอกนะคุณเก็บเนื้อเก็บตัวนะคุณไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าใครที่สังคมเยอะๆสังคมเก่งๆแล้วไปเจอสังคมที่เขาเรียกว่าอะไรนะสามารถผลักดันคุณได้ด้วยความที่คุณเป็นคนที่น่ารักรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนคุณจะก้าวหน้าได้เร็วกว่าคนอื่นนะคะเพราะตัวคุณเองมีความโดดเด่นไม่ว่าคุณจะเดินเข้าตรงไหนก็ตาม คนจะรู้สึกว่ามองคุณแล้วสะดุดตาเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี้ยเอาเสน่ห์ตรงนี้ออกมาใช้ซะอย่ามัวแต่นั่งซึมเศร้านั่งคิดนั่งเครียดในเรื่องที่บางทีมันอาจจะเป็นความทุกข์ที่ผ่านไปแล้วก็ยังเก็บมาเครียดหรือความทุกข์ที่บางอย่างควรปล่อยวางได้ก็ควรปล่อยวางไปไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ อำนาจเงินในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี่ยชาวราศีมีนหรือลัคนามีนอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าโฟกัสเรื่องการเงินนะคะโฟกัสเรื่องการเงินมากกว่าจิตใจ ดังนั้นน่ะจะทำอะไรก็ตามจะมองที่ผลตอบแทนจะมองสิ่งที่ได้รับถ้าผลตอบแทนอ่ะมันพอไปไหวพอได้สมน้ำสมเนื้อคุณก็จะโอเคด้วยนะคะแต่ถ้าทำอะไรด้วยใช้ใจทำอย่างเดียวตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีชาวราศีมีนเองก็ต้องเศรษฐกิจไม่ดีด้วยเหมือนกันจะคนจนหรือคนรวยตอนนี้ก็เขาเรียกว่าเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่าขนาดวงการ ผ้าเหลืองยังเดือดร้อนเลยซึ่งถ้าฟังดูแล้วก็อึ้งก็งงว่า ผู้หญิงคนนี้คนเดียวเหรอมันจะเข้าไป รู้จักพระระดับสูงๆระดับใหญ่ๆได้ขนาดนี้ไม่น่าที่จะเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีมีนจึงโฟกัสเรื่องราบผลรายได้ค่อนข้างที่จะมากหน่อยมากกว่าการที่จะต้องไปให้น้ำใจกับผู้อื่นช่วงนี้มีน้ำใจมากเกินไปไม่ได้เอาตัวเราไม่รอดนะคะใบต่อมาทำอะไรก็ตามต้องทำให้ลูกค้าได้รับความสุขความสะดวกสบายจากเราอย่างเช่น อาจจะบริการถึงที่นะคะหรืออาจจะหมายถึงการที่เรียกว่า ในช่วงนี้เราอาจจะทำอะไรที่ ให้ความสะดวกสบายกับลูกค้ากับคนรอบๆตัวของคุณ แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่ได้รับความสุขความสะดวกสบายเนี้ย ก็ต้องมองด้วยว่าค่าตอบแทนเป็นยังไงสมน้ำสมเนื้อกันไหมนะคะส่วน เขาบอกว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับบางคนอาจจะเป็นช่วงของการไม่ค่อยได้อยู่ติดที่แน่นอนตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยมีเรื่องเดินทางอยู่ตลอดเวลาไปนู่นไปนี่เพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นและทำให้ตัวเราได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเพราะการที่มีคนรู้จักมากขึ้นคุณก็จะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จนะคะได้พระพิฆเนศคุณสามารถทำอะไรประสบความสำเร็จ จากการที่เรียกว่าทำอะไรที่อาจจะเป็นคนที่ชอบดูแลชอบช่วยเหลือ เป็นมีนิสัยในการให้บริการผู้อื่นแล้วไอ้สิ่งที่คุณทำจะประสบความสำเร็จเพราะคุณเป็นคนมีความโดดเด่นคุณเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีเสน่ห์ของคุณ ถ้าคุณมาบริหารเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องการงานก็เรียกว่ามีคน สนับสนุนคุณหรือบางทีไม่จำเป็นต้องมีคนสนับสนุนแต่จะไม่มีคนรังเกียจดังนั้นคุณอาจจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองมากกว่าคนสนับสนุนซะด้วยซ้ำนะคะส่วนสำหรับถ้าเป็นเรื่องความรักเขาบอกว่าเรื่องความรักในที่นี้อาจจะเป็นเรียกชนิดที่เรียกว่าถ้ามีคน มารักมาชอบเราหรือมาสนใจเราดูสักนิดนึงคุณอาจจะเจอคู่แข่งคุณอาจที่จะไปเจอเอาคนที่ตอนเราไม่ได้รักไม่ได้ชอบทำไมไม่เห็นมีใครมาสนใจพอเรารักเราชอบเข้าไปปุ๊บโอ้คู่แข่งมาเพียบเลยเพราะฉะนั้นนะก็ต้องดูด้วยว่าคนที่เข้ามาในชีวิตเราเขาโฟกัสเรื่องอะไรเรื่องจิตใจเรารักเราหรือโฟกัสเรื่องเงิน ถ้าโฟกัสเรื่องเงินเพื่อให้ตัวเขาได้รับความสะดวกสบายอันเนี้ยไม่โอเคแต่ถ้าเขาเข้ามาทำให้เราได้รับความสะดวกสบาย แล้วก็สามารถที่จะมาเปย์มา ให้ความสุขเราได้อันเนี้ยพระพิฆเนศบอกว่าโอเคนะคะทีนี้มาดู ไพ่ยิปซี สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกผ่านไพ่ยิปซีว่าอย่างไรหนึ่งดาบหนึ่งดาบบอกถึงว่าในช่วงหลังวันที่10กรกฎาคมไปแล้วเนี่ยการงานใครที่มีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาเหนื่อยนะ ฝ่าฟันกับอุปสรรคมากสักหน่อยแต่ถ้าคุณไม่ท้อถอยไม่หมดกำลังใจซะก่อน คุณจะประสบความสำเร็จไหนจะทั้งงานก็ยากงานก็ลำบากไหนจะคู่แข่งก็เยอะแต่ถ้าคุณเนี่ยฮึดสู้ขึ้นมาคุณจะประสบความสำเร็จได้แบบองอาจมากเลยทีเดียวนะคะ ใบต่อมาเขาบอกว่าถ้าคุณฝ่าฟันคุณขยันคุณกระตือรือร้นได้8เหรียญนั่นหมายถึงอะไรงานล้นมือ ทำไม่หวัดไม่ไหวเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนว่าคุณมีความขยันมากน้อยแค่ไหนไพ่ใบต่อมาได้เด็กไม้เท้าเขาบอกงานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดคำจางานที่เกี่ยวกับเด็กงานที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางต่างๆ มันเหมาะกับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนมากนะคะโดยเฉพาะคุณเป็นคนที่พูดจาเนี่ยหวานล้อมดีมีเสน่ห์ในการพูดทำให้คนรู้สึกว่าคำพูดคำจาของคุณเนี่ยมันเป็นใบเบิกทางให้กับคุณละจะทำอะไรมันก็สะดวกสบายง่ายดายไปซะหมดทุกอย่างพระพิฆเนศถึงได้บอกว่าโอเคไงคะนะคะใบต่อมาเขาบอกว่า10เหรียญ สิ่งที่ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนทำเนี่ยคุณทำ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนรักครอบครัวหวังผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยให้มันตก ชั่วลูกชั่วหลานดังนั้นเนี่ยบางคนอาจจะเปิดธุรกิจ ที่เป็นแบบกงสีแต่บางคนอาจจะทำงานประจำอยู่คุณก็จะโฟกัสเรื่องครอบครัวซะมากกว่านะคะโฟกัสเรื่องครอบครัวมากที่สุดดังนั้นการโฟกัสเรื่องครอบครัวสิ่งที่สำคัญคุณควรที่จะมีธุรกิจที่เป็นการทำอะไรร่วมกับคนในครอบครัวดังนั้นการที่เราทำอะไรร่วมกับคนในครอบครัวในที่นี้เขาบอกว่า ถ้าคุณทำร่วมกับคนในครอบครัวธุรกิจที่คุณทำอาจจะส่งต่อไปชั่วลูกชั่วหลานเกิดความมั่นคงได้เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จัดว่าดีมาก ต้องบอกเลยว่าดีมากเรื่องการงานนะคะอาจจะช่วงต้นๆเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอสักหลังวันที่10ไปแล้วเนี่ยอุปสรรคต่างๆที่คุณขยันนะคะแล้วฝ่าฟันเนี่ยมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมาดูไพ่ออราเคิลจะขยายว่าอย่างไรแอบคุยในที่นี้เขาบอกว่า เป็นช่วงของการที่ทำงานยังไม่เปิดเผยนะคะงานของคุณอาจจะเป็นการที่เรียกว่าเป็นธุรกิจที่กำลังวางแผนอาจที่จะปิดบังยังไม่ตีแผ่ยังไม่เปิดเผยให้คนได้รับรู้แต่มันเป็นช่วงของการที่เรียกว่าต้อง ฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆนะคะอาจจะยังต้องเก็บไว้เป็นความลับเพื่อไม่ให้ใครมาลอกเลียนแบบเรา ใบต่อมาคำว่าหยุดตรวจหยุดตรวจในที่นี้เขาบอกว่าการที่เรายังไม่เปิดเผยเราจะได้เห็นเราจะได้มาพิจารณาก่อนว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องอะไรที่มันไม่ดี เราก็จะได้หยุดไปหรือถ้าทำไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จมันก็จะไม่มีใครรู้นะคะทำไปแล้วมันไม่ดีมันก็ไม่มีใครรู้เพราะเรายังไม่ไปพูดให้ใครฟังอาจจะแอบเริ่มต้นไปแล้วเล็กๆแล้วดูแล้วว่าไม่ประสบความสำเร็จหรือทำไปแล้วไม่ดีไม่ถูกต้องเราก็จะได้ ยุติไปเลิกไปส่วนสำหรับใครทำอะไรคำว่าแอบคุยระมัดระวัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนผ่านไพ่ไว้ว่าให้คุณระมัดระวังสำหรับใครที่มีไว้วางใจลูกน้องบริวารมากเกินไปนะคะก็ต้องระวังลูกน้องบริวารที่จะทำอะไรแบบปิดบังซ่อนเร้นหลบหลบซ่อนๆตุกติกไว้ใจไม่ได้เกิดขึ้นคำว่าหยุดตรวจมันหมายถึงการที่เรียกว่าอาจจะทำให้งานของเราชะงักไปเลยเจ๊งไปเลยพังไปเลยก็ได้นะเดินหน้าต่อไม่ได้ก็ได้นะ แต่คำว่าหยุดตรวจเนี่ยเขาไม่ได้หยุดตรวจแล้วเราหยุดแล้วไปไหนต่อไม่ได้ถ้าเราทำอะไรไม่ผิดไม่ออกนอกลู่นอกทางคุณก็สามารถเดินต่อได้เพราะฉะนั้นงานที่คุณทำอย่าไว้วางใจลูกน้องมากเกินไปเขาอาจจะมีอะไรตุกติกหมกเม็ดเกิดขึ้นแล้วมันจะส่งผลทำให้เราเดือดร้อนได้แต่ถ้าคุณทำอะไรแบบตรงไปตรงมาก็ต้องระวังลูกน้อง เพื่อที่จะ ไม่ให้ลูกน้องเนี่ยแอบตุกติกไซไลน์แล้วส่งผลเดือดร้อนมาถึงตัวเรา เพราะคำว่าหยุดตรวจมันเราจะเห็นได้ว่าเวลาที่เราเจอด่านตรวจถ้าเราไม่มีอะไรผิดหรือเราไม่มีอะไรที่ไม่ถูกต้องตามกฎระเบียบเขาเราก็ผ่านได้อย่างฉลุยดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุด ต้องระวังตัวเราเองด้วยอย่าทำอะไรตุกติกหมกเม็ดอย่าทำอะไรที่มันออกนอกลู่นอกทางหรือถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็อย่าไว้วางใจลูกน้องมากเกินไป ที่สำคัญต้องลงมือทำด้วยตัวเราเองเพราะเราจะตัดสินใจได้ถูกว่าเราทำแต่เรื่องถูกต้องเรามีหลักฐานยืนยันเรามีคำตอบที่ชัดเจนได้มันก็จะกลายเป็นว่าแค่เพียงหยุดตรวจประเดี๋ยวประดาวเท่านั้น ใบต่อมาปั้นดินให้เป็นดาวคำว่าปั้นดินให้เป็นดาวในที่นี้ดินไม่ว่าจะปั้นยังไงให้มันเป็นดาวมันก็เป็นแค่เพียงภาพเหมือนหรือเพียงแค่เปรียบเสมือนดาวแต่คุณไม่สามารถเอาดินไปแขวนอยู่บนฟ้าได้ ดินยังไงก็คือดิน และการที่ทำอะไรที่มันยากเกินไปหรือเกินความสามารถ หรือไปทำอะไรที่เขาเรียกว่า อยากจะทำอะไรที่มันโด่งดังเร็วๆอยากจะทำอะไรที่มัน เกินความคาดหมาย ระวังว่าไอ้การที่ทำอะไรเกินความคาดหมายอย่าออกนอกลู่นอกทางนะ ไม่งั้นนะไอ้สิ่งที่เราหวังไว้ว่าอุ๊ยเราจะต้องก้าวหน้าเราจะต้องเป็นดาวจรัสฟ้าใครๆก็จะต้องรู้จักเรามันจะล่วงหล่นลงดินได้จากการที่ทำอะไรตุกติกหมกเม็ดหรือทำอะไรที่มัน ก้าวกระโดดไปในทางผิดๆนะคะ ใบต่อมาคำว่าบนบานศาลกล่าว ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนบางคนก็มีเกณฑ์ของการติดหนี้สินบนอยู่นะไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนนะ อาจจะมีเกณฑ์ของการติดหนี้สินบนอยู่หนี้สินบนในที่นี้อาจจะเกี่ยวกับคนในครอบครัวอย่างเช่นลูกหลานคนรักพ่อแม่ เจ็บป่วยแล้วไปบนบานศาลกล่าวมันจึงทำให้การงานเนี่ยมันเหมือนจะรุ่งนะ แต่มันก็กลายเป็นว่าลุ่มลุ่มดอนดอนซะมากกว่าเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็สะดุด เพราะฉะนั้นใครที่มีเรื่อง เป็นการบนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือเกี่ยวกับตัวคุณเองหรือเกี่ยวกับด้านธุรกิจหน้าที่การงานหรือเกี่ยวกับด้านชื่อเสียง ถ้านึกได้ให้ไปแก้บนซะถ้านึกไม่ได้ ก็ให้ไหว้กลางแจ้งเป็นการแก้บนแล้วเราก็บอกว่าเราจำไม่ได้ว่าเราเคยไปกล่าว กล่าวขอพรจากที่ใดมาแล้วสำเร็จแล้ว หรือยังไงเราจำไม่ได้นะคะสำเร็จแล้วหรืออาจจะยังไม่สำเร็จอย่างไรก็ตามเราจำไม่ได้ก็ให้เอาผลไม้5อย่างหรือไม่ก็ส้ม5ผลก็ได้มาวางตรง นอกชายคานะคะนอกชายคาออกไปแล้วก็หันหน้าไปทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วก็จุดธูป36ดอกไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าสิ่งที่แล้วก็ขอให้แล้วกันไปขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม อ่ะทีนี้มาดูไพ่ยิปซีจะบอกอะไรต่อไพ่ยิปซีได้ เด็กดาบ เด็กดาบในที่นี้เขาบอกว่า ในช่วงของเดือนกรกฎาคมชาวราศีมีนมีเรื่องเป็นห่วง ห่วงเด็กอ่ะห่วงลูกห่วงหลานภายในบ้าน ขออภัยนะห่วงลูกห่วงหลานภายในบ้านงานมันจะก้าวหน้าได้เร็วหรือช้ามันขึ้นอยู่กับการปล่อยวางของคุณถ้าคุณไม่สามารถปล่อยวางลูกหลานหรือคนที่คุณรับผิดชอบอย่างเช่นบางทีก็อาจจะห่วงพ่อห่วงแม่ที่เจ็บป่วยติดเตียงอยู่ทำให้งานของเราก้าวหน้าได้ยากนะคะมันก็ ในที่นี้เขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างถ้างานมันจำเป็นงานมันเป็นผลต่อยอดทำให้ครอบครัวได้รับความสุขความสะดวกสบายคุณก็ต้องเลือกงานแล้วถ้าห่วงลูกห่วงหลานก็จ้างคนมาดูแลแทนห่วงผู้หลักผู้ใหญ่ ก็จ้างพยาบาลมาดูแลถ้าสำหรับบางคนบอกโอ้ไม่มีเงินจะจ้างถ้าไม่มีเงินจะจ้างอ่ะก็ต้องแบ่งช่วงเวลากันให้พี่น้องคนอื่นมาช่วยกันดูแลถ้าจะบอกว่าเป็นลูกหลานคนเดียวไม่มีญาติพี่น้องอื่นแล้วอันเนี้ยมันก็เป็นเหตุสุดวิสัยที่ทำให้คุณอาจจะก้าวหน้าได้ช้ากว่าคนอื่นนะคะใบต่อมาได้9ดาบ9ดาบบอกถึงความเครียด ความเครียดที่ทำให้คุณอาจที่จะต้องหยุดพักตัวเอง หรืออาจจะหยุดพักร้อนเกิดขึ้นเพราะว่า ในช่วงของเดือนกรกฎาคมไปปลายเดือนคุณอาจจะมีเรื่องราวที่จะเครียดมาจากอารมณ์ของคุณมาจากความใจร้อนความวู่วามในตัวคุณก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีระมัดระวังว่าอย่าใช้คำพูดแรงๆกับใครนะแล้วมันอาจที่จะส่งผลทำให้เราไปสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเราเองถ้าเกิดว่าคุณไปมีปากเสียงคุณไปมีเรื่องราวแล้วไปเจอคนประเภทที่นักเลง อาจจะมีเรื่องราวที่จะต้องถึงโรงถึงศาลถึง คุกถึงตารางหรือนอนโรงพยาบาลก็ได้เลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยเดี๋ยวนี้คนปืนมันหาง่ายง่าย ปืนมันหาง่ายแล้วมันก็เลยจะทำให้ พอมีเรื่องมีราวสักนิดสักหน่อยทำไมเดี๋ยวนี้เห็นยิงกันตายง่ายได้เหลือเกินนะต้องระวังตรงจุดนี้ด้วย ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ สี่ไม้เท้าไอ้สี่เหรียญสี่เหรียญเขาบอกถึงว่าในช่วงปลายเดือนนี้อาจจะมีความทุกข์อาจจะมีความเครียดอยู่บ้างใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่าเงินหมุนเวียนภายในองค์กรของคุณ ในบริษัทของคุณยังมีเงินทุนพอที่จะหมุนเวียนต่อได้อยู่นะคะเลยเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าฉันไม่สนโลกฉันไม่สนใจใครฉันไม่ต้องมาหยิบมายืมใคร ตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนว่าให้คุณทำแบบนั้นอย่าไปมีน้ำใจมากจนเกินไปเพราะความมีน้ำใจมากเกินไปเนี่ย มันจะส่งผลทำให้เราเดือดร้อนถ้าคุณจะมีน้ำใจก็มีน้ำใจแค่กับคนในครอบครัวเป็นช่วงจังหวะที่ อาจที่จะหวงเงินนะคะแต่ไม่ได้หวงกับตัวเองไม่ได้หวงกับคนในครอบครัวนะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ The Moon The Moon ในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี้ย ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนถึงแม้การงานจะดีมากนะในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่20เนี่ย การงานค่อนข้างดีมากเลยแต่พอหลังวันที่20ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหามีเรื่องเครียดเกิดขึ้น มันมีเรื่องข้อผิดพลาดเกิดขึ้นทำให้คุณเนี่ย การคิดการตัดสินใจดูว่ามันจะ ขาดความเชื่อมั่นตัวเองไปสักหน่อยนะในช่วงปลายเดือนแล้วที่สำคัญเนี่ยการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองมันยิ่งจะทำให้คุณขาดความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นจึงต้องมีที่ปรึกษางั้นเรามาดูไพ่ออราเคิลจะขยายว่าอย่างไรไพ่ใบแรกได้ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเพราะฉะนั้นใครที่ชาวราศีมีนใครที่ทำอะไรอยู่ก็ตามถ้าเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นช่วงขาลงหรือมันรู้สึกแย่คุณอย่าดันทุลังนะ อย่าดันทุลังว่าเอ้ยเดี๋ยวมันต้องลองอีกทีนึงหรือใครที่ทำเข้าไปทำอะไรข้องเกี่ยวกับการที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทำอะไรออกนอกลู่นอกทางทำอะไรผิดกฎผิดระเบียบแหกกฎแหกระเบียบ มันก็จะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าเดือดเนื้อร้อนใจเหมือนเจอเจ้ากรรมนายเวรแล้วแหละ ดังนั้นมาดูไพ่ใบต่อมาจะบอกว่าอะไร ได้Wheel of Fortune เหมือนกันเลยได้วงล้อนำโชคเหมือนกับไพ่ยิปซีใบนั้นเลยเพราะฉะนั้น สำหรับชาว ราศีมีนหรือลัคนามีนคำว่ากงกรรมกงเกวียนใครที่ทำอะไรที่ดีมาตลอดนะคุณก็จะได้รับผลดีใครที่ทำอะไร ไม่ดี คดโกง ตุกติก หมกเม็ด ไม่ซื่อสัตย์ไม่มีความยุติธรรม คุณจะได้รับผลกรรมตรงนั้นเพราะมันเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าปลายเดือน ไปปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันเหมือนเจอเจ้ากรรมนายเวรเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเคลื่อนมาเจอเราโดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะจะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าเวลามีผู้ใหญ่เตือนคุณไม่ฟังเวลามีใครเตือนคุณไม่ฟังมันจึงกลายเป็นเหมือนกับไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา แล้วเรื่องการงาน บางคนมีคนเตือนคุณหรือแม้กระทั่งหมอดูก็ยังเตือนคุณว่าให้คุณเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่นะถึงจะประสบความสำเร็จถึงจะดีแต่บางครั้งบางทีมันเหมือนเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเพราะว่าความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงจึงไม่คิดที่จะฟังใครเพราะคิดว่าฉันเก่งฉันมีความสามารถประมาณนี้นะคะ ใบต่อมาได้ไพ่ ทางสว่างทางสว่าง คุณอาจจะคิดว่าสิ่งที่คุณทำเนี้ยอยู่นี้นะคะมันเป็นช่วงของการที่เรียกว่าเป็นการตัดสินใจที่มาดามเตือนว่าอาจจะมีเกณฑ์ของการผิดพลาดเกิดขึ้นได้แต่คุณกลับมองว่าอันเนี้ยจะเป็นช่องทางที่ทำให้คุณมีโอกาสทำมาหากินได้อย่างรวดเร็วฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วนะคะสำหรับบางคนที่ กำลังย่ำแย่ก็อาจจะคิดแบบนี้อยู่ก็ได้ไพ่ใบสุดท้าย คำว่าจบ การศึกษาดังนั้น ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนอาจที่จะมีเกณฑ์ของการที่ สำหรับวัยรุ่นวัยเรียนเรียนจบแน่นอนนะคะส่วนวัยทำงานมันเป็นช่วงของการที่เรียกว่าต้องใช้สติปัญญาวิชาความรู้ของคุณออกมาใช้ให้เต็มที่มันจะส่งผลให้คุณเจริญก้าวหน้าคำว่าจบการศึกษาย่อมมีความสุขแน่นอนนะคะจบคำพยากรณ์ สำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนแล้วค่ะ ใครที่สนใจอยากจะดูดวงแอดไลน์ส่วนตัวและ สอบถามค่าครูมานะคะ สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ